ບໍ່ປັນໄດ້ ອັນນີ້ນະ ບໍ່ປັນໄດ້ ຄິດແຕ່ລະ.
โอ้โห ยิ่งทำเพียงสุด ຄືພັນກະດູກມັນ โอ้ แม่หว่านแล้วนะ เฮ้ย ถ้าหนูเป็นชาวสวน หนูก็ต้องได้ทำแบบนี้ใช่ไหมแม่ หนานผักแม่นะ สวยทุกหนานเลย
ก็ได้มัน อันนี้ฝนตกหลายนี่
จริง แม่ไม่ต้องปกไม่ได้เหรอ ปลูกผัก ปลูกผักหน้าฝนเอาใจยากจริงๆ ไม่ปกก็ไม่ จุย ต้องทำบางๆ แบบนี้แม่บอก แล้วมันจะดี มาดูกันว่ามันจะดีไหม